จีนวนสินวนเอ้ยจินวนคะ่ะแม่คุยด้วยไม่คุยเลยนะทำเป็นเงียบเลยนะสยายยายครับยายครับมาหาแม่เดีวลุกมาตัวยายครับจีนวนจ้า นอนเอ้ยแม่ออกแล้วดึกแล้วเขาเข้า <c oughs> <c oughs> ออกใครเป็นที่ข้าเปิดตูให้วะแม่จะนอนแล้วยายครับมานี่ดูาัา Nha. Nha. Dạ ว่าไงว่าไงครับกินเอ็มแล้วเหรอครับกินย<อ>ี่สิบสี่ชั่วโมงออกินยี่สสี่ชั่วโมงเล้วกินยี่สี่ชั่วโมงเล้วอทำงานทำการอะไรเนี่ยกินยี่สสี่ชั่วโมงเลยเนี่ยอ้วนกลึกๆอ้วนอุ้มไม่ไหว,ว,วแล้วเนี่ยเนี่ยจะเป็นสิบโลแล้วนะสิบโลแล้วนะอื้อหือ บุกกระโดดทีดังบุก